เพชรยนต์สวัสดีค่ะวันนี้พบกับน้องแนนเช่นเคยอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องแนนนะคะ มีรถนะคะเราอาจจะมารีวิวนะคะคันนี้สำหรับลูกค้านะคะที่ชอบนะคะ แนวแบบคูเป้นะคะ บอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ เป็นคันนี้เลย Suzuki Swift นะคะ ปี 2018 นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 380,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น GL นะคะลูกค้าเดี๋ยวเรานะคะจะพาชมรีวิวรอบๆคันกันเลยค่ะ
Suzuki Swift นะคะปี 2018 คันนี้นะคะ บอกเลยว่าดีไซน์มาให้ดูสปอร์ตแล้วนะคะ ดีไซน์นะของเขานะคะ บอกเลยว่าสะดุดทุกสายตาแน่นอนนะคะ สีนะคะ บอกเลยว่าเป็นสีแดงนะคะ เลือดหมูแบบไม่เหมือนใครนะคะคันนี้ ด้านหน้านะคะ ถูกออกแบบมาให้ดูเป็นแบบสปอร์ตยิ่งขึ้นนะคะ ด้วยกระจังหน้านะคะ แนวนอนนะคะแบบนี้นะคะ ไฟนะคะ ไฟหน้าก็ออกแบบให้ดูเป็นชูโรงนะคะ มีความโดดเด่นบนท้องถนนเลยนะคะ เป็นล้อแม็กนะคะคันนี้นะคะ สีขาว ไฟเลี้ยวนะคะ ที่ซุ้มล้อนะคะ กระจกปรับพับปรับไฟฟ้านะคะ สีเดียวกับตัวรถเลย มือจับประตูนะคะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย แล้วก็ที่แปลกตาไปอีกนะคะ คือมือจับประตูเนี่ยสำหรับ 2 บานหลังนะคะ ที่ย้ายมาเป็นบริเวณเสาซีนะคะ แบบนี้ รถคันนี้นะคะ บอกเลยว่าคล้ายๆคูเป้มากๆเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ไฟนะคะ ออกแบบให้เป็นแบบ LED นะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้ด้านหลังนะคะ แบบนี้นะคะ 2 จุด บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ ด้านหลังนะคะ สามารถนะคะ วางของได้อีกนะคะด้านหลังนะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ ว่ารถไม่มีการชนหลังมาแน่นอนนะคะ รอยเม็ดอาร์ตรอยน็อตนะคะ ยังคมชัดอยู่นะคะ น้องแนนนะคะ จะพาชมภายในรถกันต่อเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นปรับไฟฟ้ารอบคันกันเลยนะคะสำหรับ Suzuki Swift นะคะ คันนี้พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ มีปุ่มควบคุมนะคะ ด้านซ้ายมือให้ตรงนี้เลย จอแสดงผลนะคะ ออกแบบมาให้ดูแบบเหมือนนักแข่งนะคะ นักแข่งรถเลยอย่างนี้นะคะ บอกเลยว่าดีไซน์มาดีมากๆนะคะ เครื่องเล่นนะคะ เป็นแบบวิทยุ MP3 นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ขับขี่ง่ายมากๆนะคะ แล้วก็มีช่องเสียบ USB AUX นะคะ แล้วก็ช่องจ่ายไฟสำรองให้ตรงนี้อีกนะคะ ที่เก็บของนะคะอเนกประสงค์ตรงนี้นะคะ คอนโซลนะคะ บอกเลยว่าเป็นแบบ two-tone นะคะ สีดำแล้วก็มีตัดขาวตรงนี้ให้ด้วยนะคะ เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ แบบนี้ดีไซน์มาให้ดูแบบบอกเลยว่าสวยนะคะ แล้วก็ดูแลได้ง่ายมากๆ ความกว้างความสบายนะคะ บอกเลยไม่ต้องพูดถึงนะคะ ดูด้านหลังนะคะ เบาะคือแบบสวยมากจริงๆนะคะคันนี้ เดี๋ยวน้องแนนนะคะ พาชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ ห้องเครื่องของ Swift นะคะ เป็นเครื่อง 1.2 ลิตรนะคะ 83 แรงม้านะคะ อยู่ที่ 6,000 รอบต่อนาทีนะคะ เป็นแบบ 4 สูบ การดูรถมือสองนะคะ บอกเลยว่าถ้าชนมานะคะ ด้านหน้านะคะ คานนะคะ จะต้องคดนะคะ ไม่ตรงแบบนี้นะคะ แล้วก็รอยนะคะ ตาสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ตามจุดแบบนี้นะคะ ก็จะไม่เห็นนะคะ ถ้า เป็นรถที่ชนมาเขาก็จะพ่นสีทับนะคะ จะไม่เห็นรอยนะคะ สัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ตรงนี้รอยน็อตนะคะ ก็ยังเป็นรอย น็อตตัวเดิมนะคะ แท้จากโรงงานแน่นอนนะคะ ฝากระโปรงนะคะ ไม่มีการบิดเบี้ยวนะคะ ตามจุดต่างๆให้ดูกันเลยนะคะ สติกเกอร์นะคะมอก.นะคะ ยังอยู่ครบนะคะ ชัดเจน ตามสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ เครื่องยนต์ของเรานะคะ ไม่มีไหลเยิ้มแน่นอนนะคะ แห้งสนิทนะคะ เพราะว่าเรามีทีมช่างดูแลดีมากๆเลยค่ะ
สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจสามารถติดต่อน้องแนนได้เลยที่เบอร์ 0972622796 นะคะ หรือจะมาดูรถนะคะ มาได้เลยที่ซอยเสรีไทย 95 นะคะ อยู่ติดถนนเลยหาไม่ยากนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจก็อย่าลืมติดต่อมานะคะสำหรับวันนี้น้องแนนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ